Health and Wealth Expo 2023 มหกรรมการแสดงสินค้าและความรู้เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมั่งคั่ง ภายใต้แนวคิด The Journey of Life โดยคุณประชุมก่อจิตวิสาร ผู้อำนวยการเขตพื้นที่ First กรุงเทพ 3 ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เข้าร่วมเปิดงาน พร้อมด้วยบูธธนาคารไทยพาณิชย์ที่นำเสนอแนวคิด Digital Bank with Human Touch จากกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพที่จะสร้างความมั่งคั่ง โดยนำดิจิทัลเข้ามาใช้แนะนำทางเลือกในการลงทุน งานนี้คุณสุกิจอุดมสิริ กรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบล. InnovestX เข้าร่วมขึ้นบรรยายในหัวข้อ Investment Outlook การลงทุน 2024 ถึงมุมมองภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนว่าสำหรับเศรษฐกิจโลกไตรมาส 4 ปีนี้ มีแนวโน้มชะลอลงแรงขึ้น ขณะที่ปี 2567 เศรษฐกิจบางประเทศอยู่ในภาวะถดถอย โดยเฉพาะเศรษฐกิจสหรัฐ
วันนี้สิ่งที่เราต้องดูในจังหวะที่ตลาดหุ้นลงก็คือมูลค่าหุ้นเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือยังนะครับซึ่งถ้าดูในสไลด์นี้เราจะเห็นเลยว่าตลาดในเอเชียส่วนใหญ่เลยนะซึ่งตรงนี้ขอให้จำดีๆส่วนใหญ่ราคา under value หมดแล้วแปลว่า โอกาสถ้ามีสัญญาณบวกถ้ามีข่าวดีหุ้นจะขึ้นได้อย่างแรงดูใน สไลด์ที่ผมเตรียมมาเนี่ยเราจะเห็นว่าในช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้าเนี่ยภาวะเศรษฐกิจจะสดใสขึ้นนะครับจะเป็นสีเหลืองเป็นสีเขียวมากขึ้นประเด็นนี้คงเป็นประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ก่อนนะครับว่าภาวะเศรษฐกิจเนี่ย ถ้ามองในแง่ร้ายก็คือเรายังไม่ผ่านจุดต่ำสุด ถ้ามองในแง่ดีแปลว่า อีกไม่นานเราจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับแปลว่าความสดใสของการลงทุนเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้าได้คำถามคือตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่ผมอยากจะให้ดูสไลด์นี้อยากจะให้ดูว่า กำไรของบริษัทจดทะเบียนหุ้นไทยมาจากกลุ่มอะไรนะครับหลักๆนะครับก็จะมาจากกลุ่มพลังงานมาจากกลุ่มธนาคารมาจากกลุ่มอสังหาริมทรัพย์แล้วก็กลุ่มภาคบริการนะครับซึ่งส่วนใหญ่เราจะเห็นเลยว่าบริษัทที่จดทะเบียน แล้วอยู่ในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นบริษัทยังไงฮะ เป็นบริษัทขนาดใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นความกังวลในสิ่งต่างๆที่วันนี้เราเจอที่เกิดขึ้นกับบริษัทขนาดเล็กๆเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้กระทบกับบริษัทขนาดใหญ่ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้คงจะเป็นจังหวะและเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับการเลือกลงทุนนะครับบริษัทขนาดใหญ่ที่ดีที่มีคุณภาพมีเงินปันผล
และคุณสุกิจยังกล่าวต่อไปว่า เนื่องจากทิศทางดอกเบี้ยเฟดที่คาดว่าเฟดมีโอกาสคงดอกเบี้ยมีมากขึ้น แต่การปรับลดดอกเบี้ยยังไม่ชัดเจน แต่น่าจะเกิดขึ้นแน่ในปีหน้า ขณะที่แรงกดดันเงินเฟ้อชะลอตัวลง ทางเศรษฐกิจยุโรป ในปีหน้ามีโอกาสชะลอตัว จึงมีผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนในระยะต่อไป